สรุปว่าพี่น้องนี่พากันซื้อตัวละ สองพัน ได้บ่หนึ่งหา
แม่นตัวละสี่ร้อยห้าร้อยซื้อหลายๆเจ้าแหม
แม่ลีก็บ่ได้ซื้อนำหมู่ยืนเฝ้าซื่อๆ
บ่ บ่ บ่ให้มันออก
จ้างให้ออก
แต่ว่าบ่ซื้อซื้อลอตเตอรี่ไว้สองใบอยู่ ซื้อไว้อยู่ลอตเตอรี่
ตัวใด
บ่หันล่ะ แต่ว่าอันนี้บ่ซื้อซื้อลอตเตอรี่อยู่
เอกชนบ่ซื้อเลย ซื้อแต่ลอตเตอรี่อืม สังวดนี้สิจ้างให้มันออกตัวใด
อืม ตัวเก่าน่ะ
พี่พี่น้องคันบ่ออกบ่ยอมได้แม่นบ่
แม่น
ตัวเก่าคือหนึ่งห้านี่
แม่น
ป๊าดพี่น้องฟังเด้อ เอฟ ซี เอ้ยนนทิยาเสียเสียน้ำเลขหนึ่งห้าซื้อบักหลายแม่ว่าแม่ลีเพิ่นบ่ซื้อเพิ่นว่าจ้างให้มันออก วันนี้สิจ้างให้ออกตัวเก่า แล้วอัน แม่นี้เพิ่นฝันบ่แม่ แม่นี้น้องสาวแม่ลีผู้เพิ่นฝันได้สิบห้า
บ่เพิ่นบ่ได้ฝันอีกเลยว่าท่านได้เว้ากันจักเที่ยอยู่ มีแต่สิเฮ็ดอิหยังไปให้ยายอยู่วัดเอาลูกไปเข้า
อืม
ไปสั่งลูกอยู่ขอนแก่น
เอา
สามพัน สิไปเฮ็ดเขาออกลูก
เข้ากรอบเลยเหรอ
อยู
อยู่ถาดบ่ค่ะอืม
่ นั่นล่ะ
แม่ใหญ่เพิ่นมาเข้าฝันอีกบ่
บ่ไปเฮ็ดไว้หันทันแล้วสร้างบ่ทันแล้ว
จ้า
มันเคยออกเดือนตุลานี่ล่ะ
ออกหยังเดือนตุลา
สิบห้า
อืมก็ได้สิจ้างให้มันออกอีกฟังเด้อพี่น้องบ่ออกบ่ยอมสิจ้างให้ออกคือเก่าอย่าซื้อเด้องวดนี้
บ่ซื้อ
ลอตเตอรี่ก็
งวดงวดงวดห้าก้อนนั่นเขาเจ้าซื้อผู้ละสองร้อยปีกายมันจะเคยออกเดือนตุลาสิบห้า
ลอตเตอรี่ก็บ่ต้องซื้อ อืม
บัดนี้เลยว่า บ่ซื้อว่าบ่ซื้อซื้อนำเขาห้าสิบบาทเขาซื้อผู้ละสองร้อยสามร้อย
อืมปีกายเนี่ย
มันสิออกคุปีเลย
แต่ว่างวดว่าหันแม่ซื้อแต่ลอตเตอรี่ใต้ดินเอกชนบ่ซื้อเลย แล้วพ่อบ้านถือซื้อเลขจักเที่ยบ่พ่อบ้าน
บ่แล้วซื้อ
เบิ่งทรงเพิ่นบ่เป็นตามักเลขเนาะ
มีแต่ว่าซื้อเฮ็ดหยัง ล่ะ
อืม
เจ้าว่าจะซื้อกินบ่มักไผมักมันว่า
<laughs> มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ไปหยอดเสื้อให้ก่อนแม่
บ่ไปแกะข้าวกวงจังว่าอยากนอนเลยเขามานอน
อื
แกะข้าวกวงน้อง
ม
น้องชาย
คันหนูมาหาแม่นี่สิมาหายามใดจั่งพ้อนี่ถ้าพูดถึงว่ามายามแลงนี่บ่ จั่งสิเห็น
จากมื้ออื่นสิไปหยอดเสียของไอ้เพ็ญแหม
บ่แม่น คันรอเลขออกน่ะแม่หนูมาหาหนูสิมายามใดจั่งสิเห็นกัน
ครับ เอฟ ซี ถือเลข
อืมก็ ก็ มายามใดก็สิพ้อ
คันต้องต้องต้องเป็นยามแลงจั่งบ่ายๆสิแม่นบ่
ช่วงนี้
ยามเช้านี่ไปหาเฮ็ดเวียก
เฮ็ดก็สิเฮ็ดเฮ็ดก็เข้ามาคันฮอดสามโมงสี่โมงก็สิเข้ามาหาข้าวให้น้องสาวกิน
อืม อืม บ่ได้เลี้ยงหลานน้อยบ่แม่
บ่มี
อ๋อคือสำบายแท้
ลูกชายบ่เอาลูกเมียบ่เอาเมีย เฮ็ดงานกรุงเทพ
สำบายเนาะบ่ได้มีลูกไผมาเลี้ยงเลยอืม
อืมอยากได้อยู่เอาบ่มา บอกกันไอ้นางนี่เอามาให้น้ำแน่
บ่บ่บ่ต้องเอาดอกเราก็สิปะผัวเลย
โอ้
อยากได้ลูก
ว่าสิมาสละเอาลูกเขาใส่เจ้า
เราบอกให้ข้าวที่เหลือมาจังสิดี
โอ้ยอยากได้ลูกไผ่ประเทศลาวเบิ่งเด้อพี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ประเทศลาวแม่แมรี่ว่าอยากได้ลูกไผ่อันเป็นคนประเทศลาวนะคะมารับสมัคร
ดูคักไหม
เพิ่นว่าคนลาวขยัน
ไอ้เห็นมาจับไว้เบล
เอออีเบล
เออดูคักอะ
อืม
หัวดาคือหยัง
อืม
โอ้ยมาอยู่นำแม่นหยังซั่นดอก
อืมเพิ่นอยากเพิ่นว่าคนลาวเป็นคนขยันแม่นบ่แม่
ดีมันดีคือหยังเนี่ย แม่นดีบอกอีหยังมันก็เฮ็ดขยันนี่คือไอ้นี่
จ้ะแป้งขยัน
เออแป้งนี่ขยัน
แต่ว่าแฟนเพิ่นมาเลขกลับกันเนาะ
อืมนั่นละนั่นละเอาไอ้เบลคือกัน
เลขออกตัวกลับผู้หนึ่งขยันผู้หนึ่งก็บ่ขยัน
กัน
เว้นเนี่ยโอ้ยหยุดเลยอยู่หั่นกากกากให้มันแรงแป้ง
อืม
ขาดแต่เมีย
ติ
เมียดีดีแต่ว่าเบลว่าพาแม่เมียบ้านนี่แม่อยากไปเห็นบ้าน
บ้านเพิ่นใกล้กับบ้านหนูเด้ฮอดฮอดบ้านหนูก่อนฮอดบ้านเพิ่น
เจ้ เจ้
จ้ะ
แต่ว่างวดนี้บ่ฝันแม่นบ่แม่
ตัว บ่
คันแม่น
แต่ว่าสิซื้อตัวเก่าล่ะเขาเจ้าบอกเขาเจ้าบอกแล้วซุ่มเขาเจ้าเคยซื้อเลข
ซื้อตัวเก่า
อืม
ตัวนี้มันจะออกเดือนตุลาบ่วันที่หนึ่งก็วันที่สิบห้า
อ่า
สิบห้า
เบนนี่เป็นผู้ฝันเนาะเลขหนึ่งหานี่แต่ว่าเบนนี่ก็ยืนยันว่าให้ตามตัวเก่าแม่นบ่ค่ะอืมแม่ก็เลยสิบ่ซื้อสิจ้างให้มันออกมันออกฟังเด้อ
ค่ะ โอ้น้องค่อยขันถือขันออกว่าหันติได้หลายคัก
เบิดซุ่มเบิดแซมซื้อนำกัน
เขาเจ้าซื้อน้ำกันหมดผู้ละสองสามพันเนาะซื้อตัวเดียวก็ไปกับมาอยู่หั่น
อืมแม่นเพราะว่าเลขบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ
เลข
ซื้อเจ้าหนึ่งไว้จนว่าเต็มเลยแหม
เลขหางเดียว อืม
วันนี้ก็เจ้าแล้วเลยเว้ากันนะบ่มันต้องซื้อก่อนมันบ่มันเคยออกเดือนตุลาเฮาซื้อไว้ก่อนโอเคมันสิออกทุกปีเลย
ก็ต้องตาม เดือนหน้าก็เดือนตุลาวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งตุลาแล้วเดือนนี้
แม่นเขาเขาจะสิซื้อวันที่หนึ่งไว้ก็สิบหกหรือสิบส่วนมากมันสิไปออกสิบหก
แต่ว่างวดนี้ก็สิตามคือเก่าเลขหางเดียวตามไว้ก็บ่เสียหลายเด้อเนาะแม่เนาะ
แม่น
ซื้อทิ้งไว้
เจ้าก็สิซื้อก็สิซื้อพากันอืมน้องสาวยายนี่น่ะเราซื้อลอตเตอรี่ล้วนยี่สิบใบจังอีหยังแหน่เราเอาหนึ่งหนึ่งหากับหนึ่งหกเอาแต่แต่หนึ่งสี่ขึ้นไปไหม
อืม จ้า
เอาฮอดฮอดหนึ่งเงินฮอดหนึ่งเจ็ด
คันเลข
เล่นแต่เลขหนึ่งแต่ว่าบ่บ่คิดว่ามันสิมาต่ำปานนี้แล้วว่าอืม
ตามเนาะคันแม่นเลขออกแปดหนึ่งห้านี่ก็สิได้โยเลยเนาะ
แม่น
เลขออกแปดหนึ่งสอง
โอ้
เพิ่นประกาศว่าแปดหนึ่งหนูคิดว่าเพิ่นสิว่าห้าเพิ่นเลยว่าสอง
ย โอ้
<laughs> ตามโพดแล้ว
ยแม่นอยู่มาออกมาถูกหลักบ่แม่นบ่
เลขสอง แม่นเลขสองบ่ได้อยู่ในความคิดเลยนะ
อืมแม่นอีหลี
บ่บ่มักเลยเลขสองมักแต่เลขเก้า
งวดงวดนั้นก็ฝันฝันว่าคนว่าให้ซื้อเลขเด้อเลขห้าศูนย์เนาะแต่ ซื้อหาศูนย์ไว้ทั้งลอตเตอรี่วางอันเอาเกี่ยวเขาปลูกยางให้แป้ง
จ้ะ
แม่ซื้อไว้บัดนี้มันมาออกหาหาไหมอ้าเลขเขาบอกออกมาถือลักไปซื้อไว้บักหลายไปเผาพญาเข็มนี่ก็ซื้อไว้
อืม
เลขหาศูนย์ซื้อตัวละสองร้อยมาออกหาหาไม่ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อีกว่า เป็นหกหกไหมแม่ก็เป็นตะสั่งแต่เขาซื้อลอตเตอรี่ไว้ ห้าศูนย์ห้าห้าไปออกหกหกไหม